เอาไปไม่ได้หรอกบาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ อีตอนมีชีวิตอยู่
ไม่ได้
โยมก็อยากได้ตังค์ สามสิบล้านโยมก็อยากได้ห้าสิบล้านโยมก็แต่พอตอนโยมตาย ทุกคน กูให้มึงร้อยล้านกูไม่เอากูจะเอาบุญ กูจะเอาบุญทุกคนผีเผลอทั้งนั้นแหละที่มาเนี่ยขอบุญอย่างเดียว
ใช่ๆ
ที่มาเข้าคนนู้นคนนี้ไม่ได้เข้ามาเพื่อว่า เอาบุญ ไม่ได้เข้ามาว่ากูจะมากินเป็ดกินไก่กูหิวข้าวกินขนมจีนมันไม่ใช่
อา
เขาว่าจะขอบุญเราก็เอาบุญให้เขาไม่ใช่ไปแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ แค่แผ่เมตตาสัพเพสัตตาเหมือนกัน สัตว์ทั้งหลายเพื่อนทุกข์เพื่อนสุขเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันคุณตายฉันก็ต้องตายแบบคุณ สักวันฉันก็ต้องเป็นแบบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเหมือนกันเขาเอาฉันไปเผาเหมือนกันหมดที่คุณโดนเผาเหมือนนี่แหละแต่บุญน่ะของคุณน้อยกว่าฉัน
อา
อ่าของฉันมากกว่าฉันก็ต้องให้เขา แล้วยิ่งให้เราก็กลายเป็นยิ่งได้
อา
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราให้บุญไปแล้วอุ้ยกูหมดเข่งแล้วบุญกูไม่มีแล้วกูไม่มีให้อย่าไปคิดอย่างนั้น
<laughs> ค่ะ
ยิ่งพุทธเจ้าว่ายิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งได้
ยิ่งได้เหมือนกับเราทำใจตอนแรกใจเราแค่นี้
อา
พอเราทำไปทำไปใจชักว่าพอทำไปแล้วใจใหญ่ใจใหญ่
ใจใหญ่ขึ้น อา ยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้เนี่ยขนาดพระเพื่อนกันเนี่ยส่งเฟซมาจากพิจิตรว่า จะบวชนาคหมู่ไม่มีปัจจัย
ค่ะ
เรายังว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวโอนไปให้
ค่ะ
เดี๋ยวสงกรานต์ที่สิบสอง โอนตังไปให้ สักกี่พันกันแล้วแต่อยากจะทำแล้ว
อา
แต่ยังไม่ได้ตั้งเป้าว่าเออจะโอนไปเขาสักห้าพันหมื่นไม่ไม่ไม่ยังไม่พูดเรามีเท่าไหร่เดี๋ยวกูไปสวดมนต์บ้านนั้นได้ไปฉันเพลตรงนั้นได้ไปอะไรได้กูเก็บมารวบรวมเอาเดี๋ยวกูให้เอามากิน นี่นะคิดอย่างนั้นอยากจะทำกับเพื่อน
อา
พระด้วยกัน เราไม่เคยคิดเลยที่ว่าเอามา ส่วนตัวหรือทำโยมบางคนที่มาเนี่ยอย่างงานศพมาเนี่ย อาจารย์ค่าเมรุเท่าไหร่ค่าศาลาเท่าไหร่ค่าอะไรเท่าไหร่อืม ฉันยังไม่รู้เลยเท่าไหร่โยมถามมาเนี่ยฉันยังไม่รู้เลยอ้าวแล้วโยมทำไงก็ฉันไม่ได้เรียกร้องอะไร จะไปบอกโยมว่าค่าศาลาคืนละพันนะ ค่าเมรุเผาศพห้าพันนะ ค่าน้ำค่าไฟสองพันนะมันก็กลายเป็นฉันเรียกร้อง ถามว่าเตาเผาผีเนี่ยที่ฉันเผาผีได้ทุกวัน ของใคร เงินมาจากโยมทางนั้นไม่ใช่ฉันมานั่งควักกระเป๋าตัวเองเออเอาไปสร้างเมรุสิบล้าน กูเก็บกูคืนสิบล้านเอาไปสร้างศาลาห้าล้านเอากูคืนเอออย่างนั้นนะประหยัดไอ้นี่เวลานะโยมช่วยกันนะโยมช่วยกันนะไอ้ห่าเรายังมีหน้าไปเรียกเขาอีกฉันเรียกไม่ลง ฉันทำไม่ลงบางทีญาติลูกศิษย์เอาตังค์มาถวายฉันเองลูกศิษย์แท้ๆมาถึงพ่อเอาตังค์ไม่ใช้เท่าไหร่ สามพันมึงเอามึงกลับไปเลย มึงรวยแล้วเหรอ มึงเอามึงกลับไปก็เดี๋ยวไม่มีใช้เรื่องของกู
<chuckles>
โอ้โหอย่างเงี้ยอยากจะทำบุญมั่งไงก็มึงยังไม่รวยมึงเอากลับไปมึงต้องไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมึงครอบครัวมึง
ค่ะ
มึงเอามาให้กูแล้วกูนั่นมึงดีใจมาทำบุญแต่เมียมึงเลยมานั่งเนี่ยเมียใกล้เปิดเทอมค่าหนังสือต้องหาลูกอีกแล้ว
อา
มึงไปทำบุญกับหลวงตาหมดเลยหาเอ้ยนั่นความทุกข์ของเขาเกิดลูกเองอย่าคิดอย่างนั้นแต่ถ้าเรารวยแล้วมีเงินเหลือกินโอ้ยเงินตัวนี้ไม่เกี่ยวกันมันเสร็จสตังค์เออโอเคอย่างเราไปขอ บริษัทโปรเกสก็โปรเกสเราจะร่วมทำพระป่าได้เลยพระอาจารย์เท่าไหร่สามหมื่นเออไม่เป็นไรพระอาจารย์ให้หนูให้เศษตังค์หนูมาหลังตู้เย็น
<chuckles>
ให้อย่างนั้นเรายอมรับ
อา
เพราะรายได้เขาวันหนึ่ง
อา
สิบล้านรายได้เขาเข้ามาก็เข้าเขาเนี่ยปีหนึ่งเขามีรายได้เข้าบ้านเขาสองร้อยล้านสามร้อยล้านใช่
อันเนี้ยพอได้อืม
อันนี้มันเศษตังค์เขาแต่พวกเราล่ะ
อืม